สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวิทยาบุตรศรีรักษ์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เรื่องรากที่สองค่ะ รากที่สองของจำนวนจริง บทนิยาม ถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆหรือศูนย์แล้ว รากที่สองของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ a ถ้า a ไม่เท่ากับศูนย์จะมีรากที่สองของ a อยู่สองราก คือ หนึ่ง รากที่สองที่เป็นบวกของ a ใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ สอง รากที่สองที่เป็นลบของ a ใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ สรุปรากที่สองของ a คือบวกลบรากที่สองของ a นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหารากที่สองของสี่ วิธีทำนะคะ เราก็มาคิดว่าจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่ จำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่คือ สองและลบสองนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นรากที่สองของสี่คือ สองและลบสองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงหารากที่สองของเก้า วิธีทำนะคะ เราก็มาคิดว่าจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้เก้าค่ะ จำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้เก้าคือ สามและลบสามนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นรากที่สองของเก้าคือ สามและลบสามนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สาม จงหารากที่สองของแปด วิธีทำนะคะ เราก็มาคิดว่าจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้แปด สองยกกำลังสองเท่ากับสี่ใช่ไหมคะ สามยกกำลังสองเท่ากับเก้า จะเห็นว่าไม่มีจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้แปด ดังนั้นรากที่สองของแปดตอบในรูปสัญลักษณ์เลยนะคะ ก็คือรากที่สองของแปดและลบรากที่สองของแปดค่ะ หมายเหตุนะคะ รากที่สองของแปดเท่ากับรากที่สองของสองคูณสี่ ซึ่งสี่สามารถแยกตัวประกอบได้อีกนะคะ ก็จะได้รากที่สองของแปดเท่ากับรากที่สองของสองคูณสองคูณสอง สองตัวสามารถถอดรากได้หนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นรากที่สองของแปดเท่ากับสองรากที่สองของสองค่ะ ดังนั้นรากที่สองของแปดนำมาจัดรูปใหม่จะได้สองรากที่สองของสองและลบสองรากที่สองของสองค่ะ ตัวอย่างที่สี่จงหารากที่สองของยี่สิบวิธีทำนะคะ เราก็มาคิดว่าจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบ สี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกใช่ไหมคะ ห้ายกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบดังนั้นรากที่สองของยี่สิบตอบในรูปสัญลักษณ์เลยนะคะก็คือรากที่สองของยี่สิบและลบรากที่สองของยี่สิบค่ะ เรามาดูหมายเหตุกันนะคะรากที่สองของยี่สิบเท่ากับรากที่สองของสองคูณสองคูณห้า สองตัวเราสามารถถอดรากได้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็จะได้สองรากที่สองของห้าดังนั้นรากที่สองของยี่สิบนำมาจัดรูปใหม่จะได้สองรากที่สองของห้าและลบสองรากที่สองของห้าค่ะ
เป็นไงบ้างคะ รากที่สองไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ